เหรียญคงกระพัน100ปี หลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมัน จังหวัดนครปฐมนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างขึ้นปี 2565 ปัจจัยนะครับที่สร้างรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อสมทบทุนสร้างวิหารอายุยืนและพระมหาเจดีย์ ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญปั๊มรูปไข่ ไม่เจาะหูนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่แผ้ว ห่มจีวรเฉียง ด้านบนเหรียญนะครับด้านบนเหรียญมีคำว่า คงกระพัน100ปีเป็นเลขไทยนะครับ ด้านล่างของเหรียญ มีคำว่า หลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญ จะเป็นยันกลับ ยันประจำตัวของหลวงปู่แผ้วนะครับ ด้านบนของเหรียญ มีคำว่า พระราชมงคลวชิราคม ใต้ยันลงมาจะมีคำว่าพิเศษนะครับ และล่างลงมาจากยัน จะมีคำว่า วัด รางหมัน นครปฐมนะครับ การจัดสร้างเหรียญรุ่น100ปีนี้ จะมี เหรียญเนื้อทองคำ ไม่ตัดปีก นะครับ โค้ดเลขจะเป็นเลข9ไทย4ตัว ลงยาธงชาตินะครับเหรียญเนื้อทองคำไม่ตัดปีกลงยาธงชาติโค้ดเลขไทย9ตัวนะครับ สร้างแค่6ชุดนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญเนื้อทองคำธรรมดาลงยาธงชาติเหมือนกัน โค้ดเลข9ไทย4ตัวเหมือนกัน สร้าง6ชุดนะครับ เนื้อทองคำไม่ตัดปีก อันนี้ลงยาแดง โค้ดเลข9ไทย4ตัว สร้าง6ชุดเหมือนกันนะครับ เนื้อทองคำธรรมดา ลงยาแดงนะครับโค้ดเลข9ไทย4ตัว สร้าง6ชุดเหมือนกันนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญเนื้อทองคำไม่ตัดปีก เลข1ถึง9สร้าง9ชุดนะครับ เหรียญเนื้อทองคำตอกหมายเลข สร้าง 456 ชุดนะครับ เหรียญกรรมการตอกหมายเลขสร้าง 456 ชุดนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญเดี่ยวนะครับ เหรียญเนื้อเงินตอกหมายเลข สร้าง 19,000 เหรียญนะครับ เหรียญเนื้อนวโลหะตอกหมายเลข สร้าง 5,000 เหรียญนะครับ เหรียญเนื้อทองฝาบาทตอกหมายเลข สร้าง 6,000 เหรียญ และก็เหรียญเนื้อสุดท้ายจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง ไม่ตอกหมายเลขนะครับ สร้าง 10,000 เหรียญ เหรียญสวยงามนะครับ เหรียญคมๆ เป็นอีกรุ่นที่มีอนาคตและราคาจะแพงขึ้นนะครับ ขอบคุณที่รับชม ช่องอวดของขลังชาแนล